พี่ๆคนไหนกำลังมองหากระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงไว้ใช้งานบอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้นะคะสำหรับคันนี้สภาพนางฟ้าเลย เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์กับ Toyota revo 2.4 ตัว G ใส่หลังคาแครี่บอยมาให้แล้วเรียบร้อย รถปี 2019 ไมล์เพียง 69,000 กิโลเมตรเท่านั้นใช้งานมาน้อยมากๆนะคะสำหรับกระบะ 4 ประตูคันนี้นะ ด้านในนะคะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยกล้องถอยหลังมีมาให้ครบฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 10,000 เท่านั้น รายได้เป็น 2 เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำใครสนใจบอกเลยว่าอย่าพลาดชมคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ตั๊กพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สาขาที่ 2 ของเรา ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 95 สำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า 300 คัน การันตีโครงสร้างตัวถังเดิมนะคะพี่ๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เร่มชำรุดสูญหายนะ การันตีจากยอดขายนะคะ 170 คันต่อเดือนนะคะ แล้วก็ร้านเราเปิดมามากกว่า 24 ปีนะคะ ไว้ใจได้เลยเรื่องชื่อเสียงนะคะพี่ๆว่าไม่มีรถที่ชนหนักพลิกคว่ำย้อมแมวมาขายแน่นอนนะจ๊ะ วันนี้นะคะตักพาพี่ๆมาพบกับรถกระบะสวยน่าใช้อีกหนึ่งคัน ใครกำลังมองหากระบะ4ประตูยกสูงไว้ใช้งานบอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ วันนี้ขอเปิดตัวที่เจ้าคันนี้กันก่อนเลยกับ Toyota revo 2.4 ตัว G คันนี้รถปี 2019 นะคะพี่ๆ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะ คันนี้ไม่ใส่แครี่บอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ หลังคาด้านหลังนะ ราคาตั้งขายอยู่เพียง 599,000 บาทสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะผ่อนคันนี้ตีกลมๆนะคะ ผ่อนตกอยู่ที่เดือนละประมาณ 10,000 กับอีก 200 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะ รายได้เป็น 2 เท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะคะ และที่สำคัญคันนี้ไฮไลท์เลยบอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆนะคะ ได้ตัว G ด้วยนะคะ ด้านในเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามาให้แล้วกับไมล์เพียง 69,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ โดยปกติแล้วรถหน่วยงานเนี่ยวิ่งต่ำๆนะคะ 100,000 กิโลเมตร คันนี้บอกเลยว่าสภาพนางฟ้า ใครที่กำลังมองหาอยากได้4ประตูนะคะ ไว้ใช้ขนของไว้ใช้วิ่งงาน ตั๊กบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์นะคะ เดี๋ยวตั๊กขออนุญาตพาดูโครงสร้างบอดี้ภายนอกภายในของคันนี้นะคะว่าเดิมนะคะ หรือว่าสภาพนางฟ้าที่แจ้งเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ สำหรับใครที่ไม่สะดวกมาทำสัญญาที่ร้าน มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้าน ไม่สะดวกมารับรถ มีรถ สไลด์ส่งให้ถึงที่บ้านเช่นเดียวกันนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยากได้รถมือสองสภาพดีที่นี่เลยนะคะ เพชรยนต์นะ รถของเรามีการตรวจสภาพให้ด้วย 274 รายการจากบริษัทนะคะบริษัทสากลนะที่ได้รองรับมาตรฐานนะคะเป็นบริษัทนอกเนาะไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะมีชนหนักพลิกคว่ำย้อมแมวมานะพร้อมแถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วย 1 ปี 20,000 กิโลเมตรซ่อมศูนย์กันไปเลยนะคะเดี๋ยววันนี้ตักพาดู body โครงสร้างของ revo คันนี้กันคันนี้นะคะบอกเลยว่าโฉมเขาเรียกว่าหน้าหล่อนะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมโลโก้สีโครเมียมบอกเลยทะเบียนนี้สวย 9กไก่ลอลิง 7378 กรุงเทพมหานครนะคะสำหรับคันนี้ตัวท็อปสุดในรุ่นนะคะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยสังเกตโคมไฟด้านหน้าของเขานะคะเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ daytime เป็น LED นะคะโคมแท้โคมเดิมจากศูนย์นะสัญลักษณ์บาร์โค้ดนะคะยังอยู่ครบเลยนะ body ตัวรถนะคะไม่มีตำหนิใดๆนะคันนี้นะคะอาจจะมีร่องรอยเล็กๆบ้างตามการใช้งานนะคะพี่ๆนะให้ดูนะคะฝากระโปรงของเขานะไม่มีรอยบุบรักยิ้มนะคะสีสวยเนียนกริบแบบนี้นะคะเราปรับสภาพพร้อมใช้งานนะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะตรวจเช็คแบตเตอรี่ถ้าถึงรอบเปลี่ยนนะแล้วก็ค่า เขาเรียกว่าค่าอะไรนะค่าวัดไฟของเขาไม่ถึงมาตรฐานทางร้านก็เปลี่ยนให้เช่นเดียวกันนะสำหรับคันนี้นะคะเป็นกระจกเดิมแท้รอบคันไม่เคยปรับเปลี่ยนมานะพี่ๆได้กระจกโตโยต้าแท้รอบคันไปใช้เลยกระจกบานคู่หน้านะคะคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านข้างเป็นกระจกออโต้รามกันขโมยนะ body หลังคงหลังคานะคะไม่มีร่องรอยบุบรักยิ้มนะคะไม่มีการเก็บงานใดๆมานะคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำมาเลยนะคะคันนี้เรียกว่าสีเทาหรือว่าเป็นสีบรอนซ์เงินนะที่จับประตูเป็นสีโครเมียมคนละสีกับตัวรถกระจกด้านข้างปรับพับเกล็ดไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้อยู่แล้วที่ข้างกระจกนะคะในส่วนของล้อแม็กของเขาตัวนี้แม็กเดิมๆจากโรงงานนะเป็นสีเงินนะหรือว่าสีโครเมียมที่ตักชอบเรียกนะคะแม็กขนาดขอบ 17 นิ้วนะคะยางตัวนี้เป็นยางปี 2023 มาให้แล้วก็ยางใหม่พอสมควรนะดิสเบรกนะคะเป็นทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังคันนี้ช่วงล่างนะคะจะเป็นแหนบมาให้นะสำหรับตัว revo บอกเลยว่าอัตราเร่งดีนะคะเราก็ได้ตัว G ไปใช้ด้วยนะคะคันนี้สวยคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ 599,000 เท่านั้นนะคะบางจุดนะทางร้านเก็บทรงเก็บสีอะไรให้เดี๋ยวเราทำให้พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของด้านในกันด้านในคันนี้นะได้เป็นเบาะหนังสีดำ ได้เป็นเบาะหนังสีดำมาให้แล้วเรียบร้อยให้พี่ๆสังเกตตัวเบาะหนังเบาะของเขาไม่มีร่องรอยการแตกการขาดนะคะไม่มีริ้วรอยต่างๆใดๆนะทั้งสองฝั่งเลยนะคะเบาะคนขับจะได้เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะแอร์ดิจิตอลนะคะหน้าจอตรงกลางนะคะ touch screen มีกล้องถอยหลังนะพวงมาลัยได้ multifunction มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ body ด้านในถือว่าสมบูรณ์มากๆนะเรามาดูในส่วนของตัวโครงสร้างกันนะพี่ๆซื้อรถมือสองต้องดูอะไรต้องดูโครงสร้างนั่นเองนะคะขออนุญาตแกะให้ดูสักนิดนึงแกะทั้งหมดไม่ได้นะคะเพราะตรงเนี้ยบอกเลยว่าแกะมากๆมันจะหลวมนะคะตรงนี้ให้ดูนะตะเข็บนะคะสปอนเม็ดอาร์ค Robot จากโรงงานยิงนะคะ เดิมๆแบบนี้โครงสร้างสวยเดิมนะคะพี่ๆสามารถเอาเลขเครื่องเลขถังไปตรวจเช็คได้เลย เพราะว่าโตโยต้าเนี่ยมันเป็น book service แบบออนไลน์นะคะ ไม่ใช่ book แบบเล่มนะเขาจะเวลาเข้าศูนย์เนี่ยเขาจะเช็คจากเลขตัวถังไม่งั้นก็เป็นเลขทะเบียนนะคะในการบันทึกประวัติ พี่ๆจะรู้หมดเลยว่าเข้าศูนย์อะไรยังไงเปลี่ยนอะไรมาบ้างเนาะในส่วนของหัวน็อตนะคะ หัวน็อตเสาบีไม่มีร่องรอยการขยับขันไขนะพี่ๆสังเกตนะคะ หัวน็อตกลมมนแบบนี้สีเป็นเฉดเดียวกันทั้งหมด ถ้ามีการแต้มหรือการพ่นใหม่บอกเลยว่าไม่สีไม่เดิมแบบนี้นะคะ พี่ๆได้รถไปนะ ได้โครงสร้างเดิมก็สบายใจแล้วเนาะไม่ใช่ขับไปซ่อมไปนะคันนี้ซื้อไปใช้ได้อีกยาวๆเป็น10 ปีนะคะตะคงตะเข็บต่างๆ แผงประตูด้านข้าง ไม่มีร่องรอยการแกะการขยับนะ หรือดูรถไม่เป็นสามารถพาช่างมาดูรถด้วยได้นะคะ ทางร้านยินดีให้ตรวจรถนะ บริษัทนอกเอามาตรวจทางร้านให้ตรวจได้นะคะ ตะเข็บต่างๆนะคะ สปอนเม็ดอาร์คขึ้นชัดเจนนะคะ ร่องตะเข็บต่างๆ มีให้เห็นชัดเจนกันแบบนี้เลยนะสำหรับกระบะ4ประตูนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เกียร์ออโต้นะคะ ผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ดีนะคะ ผู้หญิงก็ขับได้นะคะแม่บ้านขับได้นะคันนี้ ด้านหลังของเขานะเบาะด้านหลังนะคะ ไม่มีร่องรอยการแตกการขาดนะคะ เบาะเดิมๆจากศูนย์เลยตัวนี้ใหม่กริบมากนะคะกลิ่นใหม่มากแล้วก็ที่สำคัญใหม่ไม่เยอะด้วย 69,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ปกติแล้วที่ตักเจอนะคะ ที่ตักแจ้งในต้นคลิปนะไมล์ส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นแสนเลยนะสตาร์ทอยู่ที่ประมาณแสนขึ้นไมล์หลักหมื่นเนี่ยนานๆเข้ามากันทีพี่ๆเจออยากได้ตัว G บอกเลยต้องรีบเก็บนะคะ รีบเก็บรีบติดต่อมาเลยนะ ลูกค้าประวัติเครดิตดี รายได้เป็น 2 เท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะคะพี่ๆซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะ เดี๋ยวตักพาดู ตัวกระบะตรงนี้ใส่แคริบอยนะคะ ติดแคริบอยแล้วก็ด้านในเป็นแม็กไลเนอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะทำมาให้พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวพาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังตรงนี้มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ระบุสัญลักษณ์สำหรับคันนี้นะคะตักบอกเลยว่าเป็นรถที่พร้อมใช้งานนะ มีใส่กระบะใส่หลังคาแคลิบอยมาให้แล้วนะ พี่ๆไปใส่เองเนี่ยประมาณ10,000 กว่าบาทกันเลยนะ แต่ถ้าใครไม่อยากได้ทางร้านถอดออกให้ได้นะคะ ทางร้านสามารถถอดออกให้ได้นะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตัว G นะกันชนใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะล้อไหลมีมาให้ครบนะ ตัวนี้เป็นโครงสร้างแบบแหนบนะคะ ยังเป็นแหนบมาให้อยู่นะคันนี้นะคะบอกเลยว่าออกห้างป้ายแดงคันนี้ 958,000 นะคันนี้รถปี 2019 ตีซะว่าปีนี้ประมาณปีที่ 5 เนาะ5เข้า 6 นะคะ คันนี้ราคาลดลงมาเหลืออยู่ที่ 599,000 อยู่ประมาณ 400,000 กว่าบาทและ 450,000 ที่ราคาลดลงมานะคะ สวยสภาพดีนะ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 10,000 กับอีกประมาณหลักร้อยนะคะ 10,200 เท่านั้นนะคะ โครงสร้าง body ต่างๆเดิมนะคะ ตัวช่องไฟนะคะ บล็อกตัวไฟนะคะ กับตัวชุดสีนะ ไม่มีช่องไฟห่างนะคะ ไม่น่าเกลียดนะไม่มีร่องรอยการเก็บสีแบบที่เกิดจากการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำมาตัวนี้ไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ แล้วคันนี้ได้เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงด้วยตัวท็อปสุดในรุ่นตัว G ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะ แล้วก็ไมล์เพียง 69,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวตักเปิดประตูฝั่งนี้ให้ดูค่ะพี่ ฝั่งนี้นะให้ดูเลยเบาะทั้งสองฝั่งนะคะ ไม่มีร่องรอยการขาดการขยับนะ โครงสร้างตัวถังรับประกันให้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีตรวจรถ 274 รายการรถทุกคันเราต้องตรวจสภาพนะคะพี่ๆไม่ต้องกังวลเลยว่าจะได้รถนะที่ว่าซื้อไปเอกสารจะมีปัญหาตัวโครงสร้างบอดี้ตัวรถจะมีปัญหาไม่มีอย่างแน่นอน ร้านเราเปิดมามากกว่า 24 ปีนะคะ รับประกันตัวโครงสร้างตัวถังให้เลยนะตะคงตะเข็บต่างๆนะคะสปอนเมดอาร์ขึ้นชัดเจนสำหรับคันนี้ตักบอกเลยว่าสวยน่าใช้ 2.4 ตัว G มาไวไปไวด้วยแล้วใหม่เท่านี้นะคะ เดี๋ยวตักพามาดูในส่วนของด้านหน้า ตรงนี้นะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า4ทิศทางมาให้แล้วเรียบร้อย ปีกเบาะตัวนี้ไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ ตะเข็บขึ้นชัดเจนเนาะในส่วนของด้านในพวงมาลัยของเขาเป็นหนังเดิมจากโรงงานสีดำแบบนี้นะคะ เป็น multifunction นะไมล์69,000 กิโลเมตรเท่านั้นให้ดูจากหน้าปัดเรือนไมล์กันเลยนะคะ หน้าจอทัชสกรีนมีกล้องถอยหลังนะคะ ฟังก์ชันออปชันบอกเลยว่าใส่มาให้ครบแบบจัดเต็มนะคะ โครงสร้างบอดี้ตัวถังต่างๆถ่ายให้เห็นกันทุกซอกทุกมุมแบบนี้นะคะเผื่อพี่ๆไม่สะดวกมาดูรถที่ร้าน สามารถดูผ่านคลิปแล้วจองออนไลน์ทำไฟแนนซ์ได้เลยนะ ส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะคะ ไม่สะดวกมารับรถเองนะ แต่ถ้าอยากมาดูร้านเราก็มารับได้เลย ร้านเราตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 ตรงนั้นคือสำนักงานใหญ่นะ โครงสร้างบอดี้ต่างๆนะคะ เดิมตะเข็บเดิมนะ ตัวนี้ตักเช็คให้แล้วระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบแอร์ใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวตักพาไปดูในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องกัน ไล่มาในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะคะพี่ๆตรงนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาด 4 สูบ 150 แรงม้านะคะ ให้ดูกันก่อนเลยแผ่นเพจนะคะ อยู่ครบนะไม่มีร่องรอยการแกะการขายสติกเกอร์นะคะมอก.ที่มาตรฐานมีมาให้ครบนะคะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ สีเดิมตะเข็บเดิมนะตักไล่ที่ฝากระโปรงกันก่อนด้านหน้า แผ่นกันความร้อนอยู่ให้ครบตะเข็บต่างๆนะคะ จิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะ ซีลเดิมตะเข็บเดิมร่องเดิมจากโรงงานนะคะสำหรับคันนี้มีสติกเกอร์ติดมาให้ครบเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาบอกเลยว่าคันนี้สวยน่าใช้นะคะ หัวน็อตไม่มีขยับขันไขเลยทั้งสองฝั่งนะคะ ไล่มาในส่วนของปั๊ม ABS อยู่ให้ครบ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆนะคะ คานด้านหน้าไม่มีร่องรอยการแกะการไข ระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบแอร์เรารับประกันให้ 2 ปี1 ปี 20,000 กิโลเมตรกันเลยทีเดียว ตัวแบตเตอรี่ถ้าถึงรอบเปลี่ยนแล้วทางร้านเปลี่ยนเป็นแบตก้อนใหม่ให้เลยนะคะ แต่คันนี้ยังปี 23 นะ ยังดอกยางยังเยอะยังใช้ได้อีกยาวๆนะคะ แต่ถ้าเสื่อมสภาพทางร้านก็เปลี่ยนให้เนาะบล็อกไฟตรงนี้นะคะ ยี่ห้อทาโคอิโตะนะ ยี่ห้อเดิมจากโตโยต้านะคะ เบิกศูนย์นะคะ จากโรงงานก็คือตัวนี้เลยกิ๊บล็อกนะคะ ตัวไฟไม่มีร่องรอยการแกะการไข บอกเลยว่าคันนี้สวยน่าใช้เครื่อง 2.4 นะคะรีโวขึ้นชื่อเรื่องอัตราเร่งดีนะคะ รอบเดินรอบแรกนะคะ บอกเลยว่าอัตราเร่งดีไม่ว่าจะขึ้นเขาเดินทางต่างจังหวัดหรือว่าบรรทุกของเยอะๆรีโวตอบโจทย์ 2.4 ตัว G คันนี้ 599,000 บาทนะคะ 599 เท่านั้น ไมล์69,000 กิโลเมตรนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 10,000 ต้นๆเท่านั้นเอง รายได้เป็น 2 เท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะคะ ใครสนใจติดต่อหาตักได้เลย 0659169359 เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ หรือใครอยากได้กระบะที่ราคาต่ำกว่านี้ทักเข้ามาสอบถามได้ ตัวเตี้ยตัวสูงตัวแคปตัว10ประตูเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้มีให้เลือกครบนะคะ ไม่ได้มีแต่รีโวอ่ะขอแบบที่คันนี้นิดนึง คันนี้ Isuzu D-Max 1.9 ตัว M นะคะ ราคา 739,000 คันนี้ไมล์หลักหมื่นเหมือนกัน รถปี 2023 สนใจติดต่อมาได้ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ทั้ง 2 คันเลยนะคะพี่ๆ ก่อนจากกันไปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องกระบะมือ 2 ของตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชม รถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน